หัวใจที่แข็งแกร่งมักจะนำพาเราไปถึงเส้นชัยได้เสมอ สวัสดีครับ โฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของครั้งแรกในประวัติศาสตร์ หก ชาติเอเชียตะลุยฟุตบอลโลก ในตอนนี้นะครับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ก็ได้ สามสิบสอง ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากได้ทีมที่ สามสิบเอ็ด และ สามสิบสอง จากการเพลย์ออฟข้ามทวีป โดยไฮไลท์สำคัญนะครับอยู่ที่เกมชิงโควต้าตั๋วใบที่ สามสิบเอ็ด เป็นการพบกันระหว่างออสเตรเลีย ทีมอันดับที่ ห้า จากโซนเอเชียของเรา ดวลกับเปรู ทีมอันดับที่ ห้า จากโซนอเมริกาใต้ เกมนี้ครับเป็นการแข่งขันแบบนัดเดียวจบ เตะกันที่สนามรายานสเตเดียมในประเทศกาตาร์ โดยตลอด เก้าสิบ นาทีครับ ทั้งสองทีมไม่สามารถทำอะไรกันได้ จบ เก้าสิบ นาที เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีก สามสิบ นาที ในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ ทั้งสองทีมก็ยังทำอะไรกันไม่ได้อีก ทำให้จบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที เสมอกันไป ศูนย์ต่อศูนย์ ต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ โดยในช่วงท้ายเกมของการต่อเวลาพิเศษ ทางเกรแฮมอาโนได้งัดไม้เด็ดออกมา ด้วยการเปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมอย่างแมทธิวไรอันออก ในนาทีสุดท้าย แล้วก็ส่งแอนดรูเรดเมน ผู้รักษาประตูจอมเก่าวัย สามสิบสาม ปี ลงมาเล่นแทน และในช่วงการดวลจุดโทษครับ มาร์ตินบอยของออสเตรเลียยิงพลาดก่อนตั้งแต่คนแรก แต่แล้วนะครับทางเปรูก็มาพลาดบ้างในการยิงคนที่สาม หลุยส์แอดปินคูล่ายิงไปชนเสา จนกระทั่งการดวลจุดโทษมาถึงคนที่หกของเปรู อเล็กวาเลล่ายิงไปติดเซฟของแอนดรูเรดเมน ทำให้ออสเตรเลียครับชนะการดวลจุดโทษเปรูไป ห้า ประตูต่อสี่ นั่นเลยทำให้ออสเตรเลียพลิกล็อกผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์เป็นทีมที่ สามสิบเอ็ด ทันที โดยออสเตรเลียนะครับจะเข้าไปอยู่ร่วมกลุ่มดีกับทางเดนมาร์ก ตูนิเซีย และแชมป์เก่าอย่างฝรั่งเศส ซึ่งการผ่านเข้ารอบสุดท้ายในครั้งนี้ครับทำให้ออสเตรเลียทำสถิติผ่านเข้าไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้เป็นสมัยที่หก และเป็นการผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้ ห้า สมัยติดต่อกันด้วย โดยครั้งที่ออสเตรเลียไปได้ไกลที่สุดในฟุตบอลโลก นั่นก็คือฟุตบอลโลกปี สองพันหก ที่เยอรมัน ในยุคนั้นนะครับ ออสเตรเลียมีนักเตะอย่างมาร์คเบรชาโน มาร์ควิดูกา แฮร์รี่คีเวล ทิมเคฮิลนำทัพ ในครั้งนั้นพวกเขาไปได้ไกลถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ก่อนจะตกรอบด้วยการแพ้กับอิตาลี ทีมแชมป์ในปีนั้นไป การผ่านเข้ารอบสุดท้ายของออสเตรเลียในครั้งนี้ครับ นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลโลกด้วย ที่ทีมจากเอเชียผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้ถึง หก ทีมด้วยกัน และในทางกลับกัน นี่ถือเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ถ้านับตั้งแต่ปี สองพันหก ที่มีทีมจากอเมริกาใต้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้เพียงแค่ สี่ ทีมเท่านั้น สำหรับตัวแทน หก ทีมจากเอเชียของเรานะครับ ก็มีกาตาร์เจ้าภาพ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อิหร่าน ซาอุดิอาระเบีย และออสเตรเลีย ซึ่งในครั้งนี้ถือว่าเป็นฟุตบอลโลกที่มีชาติจากโซนเอเชีย ผ่านเข้าร่วมการแข่งขันในรอบสุดท้ายได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยก่อนหน้านี้ครับ ปีที่มีทีมจากเอเชียผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้มากที่สุด นั่นก็คือฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ที่รัสเซีย โดยในครั้งนั้นมีญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อิหร่าน ซาอุดิอาระเบีย และออสเตรเลีย เป็น ห้า ชาติที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย จากนี้นะครับต้องมารอดูกันละครับว่าผลงานของทั้ง หก ชาติจากโซนเอเชียของเราจะไปได้ไกลขนาดไหนในฟุตบอลโลกครั้งนี้ วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุง และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ